ปกครองก็หน้าที่ ในส่วนของคุมแถว
นี้สรุป
เอาวางไว้ข้างบนก็ได้ เออ
ฝ่าย ดังนี้ค่ะหนึ่งฝ่ายปกครองสองฝ่ายการคุมการเข้าแถวเคารพธงชาติมีการเช็คชื่อคนมาสายแล้วก็
ได้หกครับ
เออเพราะอะไรเหตุผลที่ ถ้าประธาน สภาเนี่ยให้คะแนนฝ่ายสถานที่ประชาสัมพันธ์การเงินเธอว่าฝ่ายไหนที่ดูโดดเด่นที่สุด
ตมีบางวันที่ไม่ได้ทำ
ตอนนี้มีเงินจำนวนสามร้อยสามสิบบาทครับ
ค่ะ
พูดถึงของราคา
เนี่ยเลย
ห้าหก
เอาเอาจริง
ใครว่าตัวเองได้เก้าคะแนนยกมือ
เขาไม่ได้ทำงาน หนัก มากมายอะไรหรอกนะครับนอกจากเสียจากว่าอาจจะ ตรงเวลาซะหน่อย นะครับถามว่าไปเปิดเครื่องเสียงให้ครูตลอดไหม นะครับถ้าให้ครู วิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ได้ถ้าเต็มสิบเนี่ยนะ ฝ่ายนี้เนี่ยครูก็จะให้อาจจะได้เยอะกว่าเพื่อนหน่อยแต่มันด้วยด้วยด้วยการบังคับ บังคับว่าต้องทำถูกต้องไหมนะครับฝ่ายเนี้ยถ้าไม่ทำแล้ววันนี้จะห้องพิงขาดจะได้หรอใครจะมานำอ่ะมันก็ต้องโดนบังคับอยู่แล้วนะครับอันนี้ฝ่ายประชาสัมพันธ์ นะครับ
ขอเสริมหน่อย
ฝ่ายอ่า
อ๋อขอเสริมนิดนึงประชาสัมพันธ์ที่ไม่ได้ทำงานเป็นรูทีนยกตัวอย่างเช่น เรื่องขยะใช่ไหม เราสามารถช่วยทีมงานได้ช่วยทีมงานขยะในการ <coughs> ประชาสัมพันธ์ ให้ความสำคัญนิดนึงเขียนป้ายประกาศเขียนอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเขาเรียกประชาสัมพันธ์ ใช่ไหมหรือว่าเวลามีการจัดงานจัดอะไรพวกเนี้ยที่โรงเรียนทำกิจกรรมใหญ่ๆลูกก็ต้องประชาสัมพันธ์ออกไป ให้ชุมชนใน เฟซบุ๊ก อะไรอย่างงี้มันก็ต้องต้องมาทำด้วยไง
เนี่ยที่กำลังบอกคือเธอขาดเรื่องสื่อที่ครูบอกตอนแรกๆเหมือนจะเริ่มดีนะครูบอกว่ามีอะไรให้โพสต์ใช่ไหม
อืม ใช่ อืม
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาสื่ออะไรเนี่ยเขาผ่าน สื่อโซเชียล อันนี้เป็นไอ้ที่หน้าเสาธงมันแค่ มันแค่งานเดียวคำว่าประชาสัมพันธ์เนี่ย เวลามีกิจกรรมครูบอกแล้วมีอบรมอะไรใครไปอบรมอะไรให้ส่งรูปแล้วอีกคนนึงเนี่ยต้องมีหน้าที่โพสต์ นะครับว่าโรงเรียนเรามีกิจกรรมอะไรบ้างวันนี้ นะครับมีเล่นกีฬา หรือมีอย่างน้อยๆก็เป็นเรื่องดีๆในโรงเรียน
อืม
นะครับอันนี้ฝาก ชุดนี้ฟังไว้ด้วยนะครับควรจะมีฝ่ายประชาสัมพันธ์ที่ที่เป็นฝ่ายสื่อ นะครับต้องคอยโพสต์หน่อยนะครับยังบ่มีวันนี้ก็เรื่องน้องเก็บขยะครูเคยบอกแล้วว่า
อืม
ทำงานทุกวันให้ถ่ายรูป ครูถามก่อน อ่าฝ่าย ที่ที่ประชาสัมพันธ์ที่คิดว่าที่อันนี้ครูครูคอมเมนต์นะที่เธอบอกว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์ให้ได้คะแนนมากที่สุดเนี่ยคือเขาทำเพราะว่าถ้าไม่มีใครทำเนี่ย มันจะไม่ได้เพราะว่ามันต้องเป็นกิจกรรมที่ต้องทำทุกวันถูกต้องไหมถ้าไม่มีใครไปนำเลยกิจกรรมมันก็เป็น ฝ่ายนี้เนี่ยนะครับเหมือนกับ อยากทำเพราะว่าอะไรผมต้องเข้าแถวได้เดินอยู่ข้างหลังถูกก็นะครับครูคิดว่านะ